เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ยทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจังนี่เลยโลช็อปบริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตรสัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Ayo hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม TONMAI เองนะฮะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาแจกโค้ดให้กับทุกคนเนาะซึ่งโค้ดมันก็จะมีทั้งหมดประมาณ 2 โค้ดครับ แล้วก็ spin ที่เราจะได้เนี่ยก็อยู่ที่สักประมาณ 300 ได้ครับ 300 กว่าๆอะไรประมาณนี้เนาะก็ลองไปใส่ดูกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะฮะ ก็คือโค้ดที่ผมจะแจกให้กับทุกคนเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะ ไม่ต้องรออัปเดตนะทุกคนครับ เพราะว่าอัปเดตเนี่ยมันจะให้เพิ่มมาอีกเนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นแบบนานๆทีอะที่เขาจะแจกโค้ดก่อนที่จะอัปเดตอะทุกคน <laughs> รีบไปใส่กันนะครับ ก็คือก่อนที่จะอัปเดตเนี่ยผมก็จะมี spoil มาให้ทุกคนเนาะว่าในอัปเดตหน้าเนี่ยที่กำลังจะมาแบบในอีกวันถึง2วันเนี่ยนะครับ มันมีอะไรอัปเดตมาบ้างเนาะคืออย่างแรกเลยเนี่ยที่ผมเห็นเป็นหลักๆเลยใช่ไหมทุกคน คือเขาเหมือนที่จะเริ่มเอา bloodline เก่าๆเนี่ยเข้ามา buff skill นะครับ เนี่ยเอาพวกแบบว่า ไอพวกแบบยังไงที่เมื่อก่อนมันเคยแบบเคยดีแล้วมันก็คนเลิกเล่นไปครับ อย่างเช่นแบบคิซาเมะอะไรอย่างงี้คิซาเมะก็โดนครับโดน buff เหมือนกัน แล้วก็ไอกี้ของผมเนี่ยก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วก็แมลงอันนี้ด้วยครับเนี่ยไอผึ้งอันเนี้ยคือหายไปจากชินโดเลยอันเนี้ยแบบหายไปเลยเนาะแล้วก็มีหุ่นชงหุ่นเชิด มีเปเปอร์มีแบบวู้หลายอย่างมากทุกคน อัปเดตหน้าเนี่ยเป็นอัปเดตของการแบบ buff ตระกูลเก่าเลยนะฮะ คือแบบโอ้ buff หลายตระกูลมากอันเนี้ยจริงๆ ถ้ายังไงแบบอันไหนเด่นๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้แล้วกันนะครับ ถ้าสมมุติอันไหนมันไม่เด่นเท่าไหร่เนี่ยก็เอาเป็นว่า <laughs> น่าจะไม่ได้ทำเนาะเพราะว่ามันเยอะมากทุกคนแบบเป็น10เลยอะหรืออาจจะแบบทำไว้คลิปเดียวก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็เป็นไอ้นี่ครับ บัตรลายใหม่เนาะเป็นบัตรลายใหม่ก็เป็นบูเคนนิชิครับ เหมือนอันเนี้ยไม่ใช่ของ limited ครับ แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบว่าเป็นของที่คล้ายๆกันแต่ skill เนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ แล้วก็จะมีอันนึงเนาะผมว่าน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยอะ่ะเป็น limited ของ Doctor Strange นะครับแต่แบบ <laughs> มันจะเป็น World Comic อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ดูก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับ นี่แล้วก็อันสุดท้ายเลยเนี่ยนะครับ ที่ผมจะมา spoil ให้ดูก็คือสัตว์หาง gen 2นั่นเอง เอ้ยไม่ใช่ สองหาง Gen 3ครับนี่คือผมดูแล้วสองหาง Gen 3เนี่ยมันเท่นะ เอาจริงๆมันเท่นะ <laughs> เท่มากอะเห็นโมเดลแล้วแบบเฮ้ยมันก็โอเคอยู่นะอะไรอย่างงี้นะครับแต่ยังไม่เห็นร่างแบบร่างคนร่างอะไรพวกนี้เนาะแต่ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้สามหาง จะบอกสามหางสองหาง Gen 3เนี่ยมันแบบ จะมาในอัปเดตนี้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เนาะ หรือไม่ก็อาจจะมาในอัปเดตหน้าอีกทีหนึ่งหรือเปล่าก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าอัปเดตนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่การแบบ spoil ไอ้นี่เฉยๆก็ได้นะครับ spoil แบบโมเดลเนาะอะไรประมาณนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยผมถือว่าแบบโอเคเลยแหละคือสวยเลยอะชอบเลยนะฮะผมไม่รู้ว่าทุกคนชอบหรือเปล่าเนาะลองคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าโมเดล2หางที่ผู้พัฒนาปล่อยออกมาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าโอ้สวยเลยครับ ถูกใจป่าเลยอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะทุกคนฮะก็มีทั้งหมดประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ spoil ในอัปเดตหน้าที่กำลังจะมาในไม่กี่วันนะฮะ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายไปแล้ว
It's Construct Productions. Hey.